แล้วก็หน้ามันสิ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับแตงอีกแล้วนะคะ กับช่อง PassornKu ค่ะ แล้ววันนี้แตงจะมาทำทาร์ตไข่ให้ทุกคนดูง่ายมากๆ แค่มีสองอย่างนี้ก็คือ หนึ่ง ทาร์ตครีม เอ้ยไม่ใช่ แป้งทาร์ตไข่ อันนี้คือแป้งทาร์ตไข่นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นทาร์ตครีม อันนี้หนึ่งถุงอะแตงซื้อมา หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท มีทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น แล้วก็อันนี้ค่ะ ตัวทาร์ตครีม อันนี้หนึ่งกล่อง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ใส่ทาร์ต ใส่ในทาร์ตไข่เนี้ยได้ประมาณ สามสิบ ชิ้น แล้วก็ถ้าทาร์ตครีมตัวนี้หมดใช่ไหมคะ แล้ว แล้วแป้งทาร์ตมันยังเหลือ เราก็สามารถทำทาร์ตครีมเองได้ง่ายๆเลยนะคะ ในคลิปถัดไปเดี๋ยวแตงจะทำไว้ให้ดูนะ มันก็ง่ายเหมือนกันนั่นแหละ แต่ถ้าใครอยากจะง่ายกว่าก็คือเอาเนี้ย เอาแบบสำเร็จที่เขาทำมาให้เนี่ย เทใส่แป้งทาร์ต เออ แล้วก็เอาเข้าตู้อบแล้วก็กินได้เลย อันนี้คือง่ายกว่า ง่ายยิ่งกว่า แล้วก็อร่อยด้วย อ่ะ ถ้าสมมติว่าใครถามแตกว่าไอไอตัวเนี้ยหาซื้อที่ไหน ถ้าอยู่จังหวัดเชียงใหม่อะนะคะ หาซื้อที่ร้านหยก ร้านหยกนะ ถ้าใครไม่รู้จักร้านหยกก็อยู่ตรงไหน ก็ไปดูคลิปแตกได้เหมือนกัน แตกทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แตกพาไปทัวร์ร้านหยกเลยว่าเขาขายอะไรกันบ้างเนาะ ส่วนอันนี้ก็ซื้อที่ร้านหยกเหมือนกัน แต่ถ้าใครหาสองตัวเนี้ยไม่เจอจริงๆ ก็สามารถใช้ของยี่ห้ออื่นก็ได้ ใช้ของแอโร่ก็ได้ของแมคโครเนี้ย แต่เคยเห็นอยู่นะ มันเป็นทาร์ตแป้งทาร์ตของแอโร่ถุงสีแดงๆเนาะ แล้วก็เป็น เป็นทาร์ต เป็นทาร์ตครีมอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่ามันจะเป็น เป็นหลอดอะ เป็นหลอด เป็นเขาใส่ถุงมาให้ ไม่ทราบราคาเหมือนกันว่าเท่าไหร่ เออ แต่ถ้าใครหาอันนั้นได้ก็คือใช้นั้นก็ ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแต่ชอบตัวนี้อันเนี้ยอร่อย แป้งเนี้ยอร่อยเพราะมันบางไม่หนาเกินไป แล้วก็อันเนี้ยก็นุ่มละมุน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ง่ายมากๆ แค่เอาอันนี้นะ วางเรียงตรงนี้ให้เต็มเลย แล้วก็เททาครีมตรงเนี้ยลงไปให้เต็มทุกอัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราจะทำกี่อันดีอะ เอาสิบสองอันละกัน ไม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง โอเค สิบสองอันพอดี ต่อมานะคะ ก่อนที่เราจะเอาทาร์ตครีมเนี้ยเทลงไปทาร์ตไข่ แต่จะเอาทาร์ตไข่อะไปอบก่อนหนึ่งรอบ เขาบอกว่าการอบทาร์ตแป้งทาร์ตก่อนอะมันจะแบบกรอบๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปอบก่อนสักประมาณห้านาทีนะคะ ที่ไฟสองร้อยองศานะ และนี่ก็คือแป้งทาร์ตห้านาทีนะคะ ได้มาประมาณนี้เนาะ น้องก็จะแบบอุ๊ยกรอบๆนะ มีความกรอบๆที่ขอบของมันนะคะ และนี่ก็คือได้มาแล้วค่ะ แป้งทาร์ตที่เราอบก่อนห้านาทีนะ มันก็จะฟูๆแบบนี้เนาะ ต่อมาก็คือเอาทาร์ตครีมตัวนี้นะคะ เทลงไปได้เลยทีละอันเนาะ ค่อยๆเทนะ เราจะค่อยๆเทลงไปไม่เทเต็มนะคะ เดี๋ยวมันจะล้นไปเนาะ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวทาร์ตไข่เนี่ยไปใส่ตู้อบของเราเลย ตั้งอุณหภูมิที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ องศานะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาที แล้วก็หมั่นเช็คสีของน้องตลอดเลยว่าสีมันประมาณไหนแล้ว ได้หรือยัง มันสุกหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย รอบที่สองนะคะ แตงจะเอาทาร์ตไข่ไว้ชั้นล่างสุด สังเกตดูว่าตู้อบมันจะมีสามชั้นเนาะ มีชั้นหนึ่ง ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นนี้เนาะ ตอนแรกอะแตงก็ใส่ชั้นข้างบนใช่ไหม แต่ว่ารอบสองอะพอเราเททาร์ตครีมลงไปแล้วอะแตงจะเอาไว้ชั้นล่างสุดนะคะ เพราะว่าด้านล่างมันจะได้สุกเร็ว สุกเร็วกว่า ตั้งไฟที่อุณหภูมิ สองร้อย เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้เวลา สิบห้า นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทาร์ตไข่ของเรา ดูดี หน้าตาดูดี หน้าตาน่ากินมากๆเลย แตงเช็คดูแล้วนะคะ ทุกอันก็คือน้องสุกหมดแล้ว แล้วก็หน้าตาดูดีด้วย นี่ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ว้าว ให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง ว้าว สิบสองชิ้นที่แตกทำเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าจะอร่อยเปล่า แต่มันอร่อยแหละ เพราะถ้าเคยทำแล้วแล้วมันอร่อยจริงๆ แล้วก็ติดใจไง ทำอีก อ่ะ เอาไฟออกไปเลย ตูดมันสุกไหม สุก เพราะว่าเราไว้ชั้นล่างสุดมันก็สุกนะคะนี่ แล้วก็หน้ามันสวยๆ อืม กรอบ ตัวแป้งข้างบนจะกรอบ เพราะว่าแตกอบก่อนรอบแรก แตกอบก่อนรอบแรกตรงขอบเนี้ยค่ะ มันก็เลยกรอบ เสร็จปุ๊บรอบสองพอแตกเททาร์ตครีมลงไปใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไว้ชั้นล่างสุด ตูดมันจะได้สุกเร็วๆ อืม ร้อน เนี่ย เราจะให้ดูตรงนี้ค่ะ เห็นปะ อืม ร้อน ดูเนื้อ ดูเนื้อ คือดีมาก อร่อย อร่อยค่ะง่ายมากๆ อย่าลืมไปหาซื้อมาลองทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆเลยจริงๆ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่มีตู้อบขนม สามารถใช้หม้ออบลมร้อนได้ หรือว่าใช้หม้อทอดไร้น้ำมันได้นะคะ หม้ออบลมร้อนเป็นยังไง หม้ออบลมร้อนเป็นหม้ออบลมร้อนโถแก้วค่ะ มันเป็นโถแก้ว เออ แล้วก็หม้อทอดไร้น้ำมันจะจะทำได้ครั้งละสี่ชิ้นเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นหม้อเล็กใช่ไหม แล้วก็ใส่ได้แค่ครั้งละสี่ชิ้นเท่านั้นเอง แต่สำหรับใครที่ไม่มีเลยทำในทำในไมโครเวฟได้ไหม คือปกติแล้วอะค่ะ ในไมโครเวฟจะไม่สามารถใส่ฟอยล์ตรงเนี้ยได้ เพราะได้เคยใส่แล้วไฟไหม้ ใส่ไม่ได้นะคะ เอาฟอยล์อย่างเงี้ยใส่ไมโครเวฟไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำนะคะก็คือเอาตัวแป้งทาร์ตเนี่ยออกจากฟอยล์ก่อน ก็คือแกะออกจากฟอยล์ แล้วก็เอาตัวแป้งทาร์ตเนี่ยค่ะ ไปใส่ในถ้วยเล็กๆ ที่สามารถใส่ไมโครเวฟได้ เออ แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟดูสักหนึ่งครั้ง อ่ะ พอขอบมันกรอบเสร็จปุ๊บ ก็ค่อยเททาร์ตครีมลงไปเหมือนเดิมเหมือนที่แต๊กทำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแต๊กขอตัวไปกินทาร์ตไข่แสนอร่อยอันนี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ใครอยากคอมเมนต์แนะนำอะไรแต่ก็แนะนำได้เลยนะคะ แต๊กยินดีรับฟังทุกคำแนะนำสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินทาร์ตไข่แสนอร่อยก่อนค่ะ บ๊ายบาย